สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะแนะนำตัวอย่างนะครับการใช้ ไลน์ นะครับในเมนู Chat History Backup นะครับ ซึ่งเพื่อนๆถามว่าเอ๊ะถ้าเปลี่ยนเครื่องหรือว่า เปลี่ยนมือถือใหม่ เปลี่ยนเบอร์ใหม่ ลบ แอปพลิเคชันแล้ว install ใหม่เนี่ย Chat History เนี่ยยังอยู่ไหมนะครับ อยู่ไม่อยู่มันขึ้นอยู่กับว่าเราได้ตั้งค่าการ Backup ไว้ไหม เพราะว่าจะมีขั้นตอนที่เวลาเราลงทะเบียน หรือว่าลงแอปใหม่เนี่ยมันจะถามว่าต้องการที่จะ restore chat ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีขั้นตอนอยู่ใช่ไหมฮะเพื่อนๆสังเกตได้เลย ซึ่ง ก็มีเพื่อนถามมาอีกแหละว่าไอ้ Chat History Backup เนี่ยมันจะมันจะคืนมาไหม คืนแน่นอน ถ้าเราทำตามคลิปต่อไปนี้นะครับ โอเค เราไปดูกันเลยนะครับ วิธีเช็คหรือว่าวิธี backup นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูทั้งปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับ โอเค เปิด ไลน์ขึ้นมานะครับ เปิด ไลน์ ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เราก็ไปที่ set setting นะครับ setting ก็ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ โอเค คลิกเข้าไป จากนั้นเราก็ไปที่ Chat ครับผม เมนู Chat นะครับ โอเค เนี่ยครับ Chat History Backup นะครับ คลิกเข้าไป ซึ่งเครื่องของผมเนี่ยผมไม่ต้องการที่จะ Backup เลย เพราะว่า มันเปลืองพื้นที่ของผมที่อยู่ใน iCloud นะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆ ถ้ามีพื้นที่ว่าง เพื่อนๆ ก็สามารถที่จะ Backup ไว้ได้เลย แต่ของผมคือไม่มีความจำเป็นในส่วนนี้นะครับ เพราะผม Backup ในส่วนของ รูปหรือว่าไฟล์ต่างๆ ไฟล์ Document ต่างๆ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะ Backup Backup ได้เลย แต่ถ้าสำหรับใครขึ้นแบบตัวอย่างในหน้านี้ก็คือ ไม่สามารถ Backup ได้ถูกไหมฮะ ที่ไม่สามารถ Backup ได้เพราะว่าเราตั้ง Privacy นะครับ หรือตั้ง Policy ไว้ว่า ไม่อนุญาตให้ ไลน์ เนี่ยใช้พื้นที่บน iCloud ได้ วิธีการก็คือเราก็ต้องไปปลดล็อก ตรงนั้นนะครับ ปลดล็อกยังไง อ้าวไปเลย ผมก็สลับไปที่ Setting นะครับ Setting นะครับครับ จากนั้นผมก็ไปที่ ไอ ดี ของตัวเองนะครับ ผมก็เลื่อนมาที่ iCloud นะครับ พอเลื่อนมา iCloud เสร็จปุ๊บ ผมก็เลื่อนลงไปที่ iCloud Drive นะครับ ก็เปิดขึ้นมา พอเปิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เราจะมี ตึ้ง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 ขึ้นมาเลย โอเค อย่างแอปที่ผมอนุญาตให้ใช้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะเปิดเปิดเปิด แต่จริงๆไอ้พวกนี้มัน automatic มากเลย จริงๆอ่ะ เราต้องการลดพื้นที่ บน iCloud นะครับ ผมก็จะลบพวกนี้ออก คือไม่ต้อง backup นะครับ แล้วก็ต้องไม่ใช้พื้นที่นะใครไม่ใช้ก็แล้วแต่ แต่ไอ้ voice memos เนี่ยผมใช้นะฮะ เพราะว่าผมใช้หลายเครื่อง เวลาผมจะอัดเสียงอะไรลงไปเนี่ย ผมจะได้เปิดได้ทุกเครื่องนะครับ โอเค จากนั้นเราก็เลื่อนไปหา Line Application นะครับ เนี่ยครับ Line ผมปิดอยู่ จริงๆ ไอ้พวกนี้ผมก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปใช้พื้นที่บน iCloud นะครับ ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะ backup นะครับ ผมก็จะปิดไว้นะครับ ปิดไว้นะครับ พวกนี้ไม่มีความจำเป็นเลยนะครับ แต่เนี้ยตัวอย่างก็คือผมจะเปิดให้ Line เนี่ยสามารถที่จะใช้พื้นที่บน iCloud ได้เพื่อเราจะ backup นะครับ โอเค พอเราเปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็กลับไปที่ Line ครับ อันนี้มันก็ อันนี้นะครับ refresh ใหม่นะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ setting นะครับ ฟันเฟือง แล้วก็เลื่อนไปที่ chat ครับผม จากนั้นก็ไปที่ chat history backup นะครับ เนี่ยครับ ไปที่ never เพราะว่าไม่เคย ไม่เคย backup เลยนะครับ เราจะ enable auto backup ไหมนะครับ จะให้ backup ยังไง ทุกวันไหม หรือ สาม วันครั้ง หรือว่าทุกอาทิตย์ หรือ สอง สอง อาทิตย์ หรือทุกเดือน อันนั้นก็แล้วแต่เรานะครับ อันนี้ผมจะโชว์ตัวอย่างให้ backup now อย่างเงี้ยครับ อ่า สมมุติว่า เนี่ยครับ มันเปิดได้ใช่ไหม เพราะว่าเรา enable อ่ะ ผมลองไป disable โอเค เดี๋ยวผมลอง disable ดู ถ้าผมปิดล่ะ ไม่ให้ใช้ iCloud แป๊บ refresh ไปที่ setting แล้วก็ไปที่ chat ไปที่ chat history backup กดไม่ได้ เห็นไหมฮะ มันไม่สามารถกดได้ ถ้าเพื่อนๆเจอเหตุการณ์นี้ก็ทำอย่างที่บอกนะ ไม่ต้องตกใจว่า เอ๊ะ ทำไมมันไม่ได้นะครับ เราก็ไปเช็คนะครับ เช็คที่ไหน อีกรอบ เช็คที่ไหน อีกรอบ เช็คที่นี่ครับ setting แล้วก็ ไอ ดี iCloud จากนั้นก็เลื่อนไปหา iCloud Drive ต้องคลิกให้ enable นะครับ จากนั้นก็เลื่อนไปหา Line แล้วเราก็ enable นะครับ ก็คือเปิดการใช้งาน จากนั้นเราก็กลับไปที่ Line มันก็จะ refresh จากนั้นก็ไปที่ setting Chat Chat History Backup ได้ยัง ได้แล้ว ขึ้นยัง ขึ้นแล้ว Backup now Backup เลย จากนั้นก็รอเวลาให้ระบบนะครับ backup ข้อมูลไปที่ iCloud ระยะเวลาของการ backup นะครับในครั้งแรกอาจจะใช้เวลานานนะครับ เพราะว่าผมไม่เคย backup เลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง History ที่เราใช้ก่อนหน้านี้มันเยอะไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าการสนทนาต่างๆ ข้อความต่างๆ วิดีโอไฟล์ต่างๆ มันเยอะ มันก็จะใช้เวลานานแล้วก็ใช้พื้นที่นาน อันนี้ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของเรานะครับว่ารองรับมากแค่ไหน แต่จริงๆอ่ะบน iCloud ของผมเนี่ยมันมีแค่ห้าจิกถูกไหม มันก็เต็มแล้ว แค่ไฟล์พวก voice พวกวิดีโอคลิป พวกรูปภาพต่างๆเนี่ยมันก็มีเยอะมากพอแล้ว แต่เนี้ยผมทำให้ดูนะ โอเคนะครับ ขั้นตอนการ backup ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการ backup Chat History นะครับ โอเค ผมก็ยกตัวอย่างให้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าไฟล์ของผมมันเยอะ มันจะใช้เวลานานเลยทีเดียว และอีกอย่างหนึ่งไม่เคย backup เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พอ backup เสร็จนะครับ มันก็จะอยู่ที่ iCloud เวลาเราลงแอปใหม่หรือเราเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับ ก็อย่าลืมว่าเราต้องลงทะเบียนในส่วนของอีเมลนะครับ แล้วก็ Line ไอ ดี ให้เรียบร้อย ทุกอย่างให้เรียบร้อยในส่วนของโปรไฟล์ แล้วก็ Account นะครับ เวลาเรา Restore เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดมาจาก iCloud นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันก็คงจะใช้เวลาอยู่เหมือนกันเนี่ย ผมเช็คหลายรอบแล้วนะครับ ก็คือว่ามันอยู่ในช่วงการเนี่ยการดำเนินการนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่เข้าใจยังไงก็ลองวนดูหลายๆรอบนะครับ หลายๆขั้นตอนนะครับ ติดขัดยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดแชร์ให้เพื่อนได้รับรู้นะครับ วิธีการใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ